อาจจะ
An enemy has been slain.
อื
Killing spree.
ม
単体でしか使えない。
เจอช้าง คุณเจอช้างผม เขาจ้องจะเล่นคุณ นี่คือวิถีคนขี้เกียจครับทุกคน อาร์ วี ทำอย่างนี้ไม่ได้นะ อาร์ วี ต้องกลับสถานเดียวอ่ะ ไม่มีอะไรที่มันฮิวได้แรงขนาดนี้เลยจริงๆ
An ally has been slain.
เป็นเมดก็ต้องดันบ้าน ใช่ไหมทุกคน
An enemy has been slain. Your team has destroyed the turret.
อืม ผมน่าจะตายปะ กลางอาณาเขตสวนปะ
Rampage.
อืม เกือบตาย ส่งมาด อนไป
An ally.